43
ดูนะ
ไหน
พ่อแม่ไม่ใช่
ตรงไหนอ่ะ
ไหนล่ะ
ที่ปากอะ
ตัดอะไรนั่นน่ะก้าว
ออกหรือยัง
ตัดยางตัดอะไรนั้น
ตัดผ้า
ตัดอะไร ผ้าอะไร
ผ้าสวยอะ
ผ้าสวยแล้วตัดเป็นเหรอ
แล้วตัดเป็น
ไหนหันหน้ามาดิ หันหน้ามาดิ แม่อยู่แม่ทำงานอะไร
ข้อโฉก็โช
พ่อทำงานอะไร
ทีวี
ฮะ
ทีวี
แล้วตัวเองเรียนหนังสือโรงเรียนอะไร โรงเรียนอะไร
ก็
น้องก้าวเรียนโรงเรียนอะไรอนุบาลอะไร
แม่ไป
เป็นประสิทธิ์เลยนะ เป็นประสิทธิ์เลยนะดูทำท่าเบื่อดูทำท่าเบื่อ ดูทำท่าเบื่อดูดิดูดิ
ให้ป้ามาดูที่แต่
อันนี้ป้ามาดูหน้าเบื่อด้วยนะอ๋อ ป้ามาดูหน้าน้องก้าวเบื่อจังแล้วนั้น ไหนเปล่งประสิทธิ์อะไรเปล่งประสิทธิ์อะไร โอ้โอ้โอ้ไม่บอกละ พ่อทำงานคอขอชอชออะไรก็ไม่รู้
ก็ส่งโช
เขาจะชอเหรอเขาชอเลยนะ
อ้อโฉก็โช
อ๋อชอคาชอเหรออ๋อโอเคนะ จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน bye bye กล้องก่อน bye bye กล้องก่อนเร็ว จุ๊บด้วยจุ๊บด้วยจุ๊บ เจอกันนะบอกเร็ว
นะ
เดี๋ยววันไหนเจอกันนะ ป้าไปไหน ป้าไปไหน
ป้าทำงาน
ป้าไปทำงาน